หยุดอาหารเหล่านี้ถ้าไม่อยากให้ฮานามิเหม็น สาวๆ คะ การเลือกรับประทานอาหารนะคะจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ส่งผลต่อระบบภายในน้องสาวของเรานะคะ การหยุดทานอาหารเหล่านี้นะคะ จะทำให้น้องสาวของเรานะคะ มีสมดุลที่ดีขึ้นค่ะ 1นะคะก็คือกลุ่มของแอลกอฮอล์ค่ะ 2นะคะ ของดองของหมักโดยเฉพาะอย่างยิ่งส้มตำปูปลาร้าค่ะ 3นะคะ อาหารประเภทไขมันค่ะนะคะ ก็เพียงแค่หยุดอาหารเหล่านี้นะคะ จะทำให้ของเรานะคะ มีกลิ่นที่ดีขึ้นนะคะ แต่ถ้าสาวๆยังไม่มั่นใจนะคะ ปรับสมดุลภายในด้วยสมุนไพรนะคะ ของเรานะคะ ซึ่งมีส่วนผสมของสมุนไพรทั้งหมด 9 ชนิดนะคะ ช่วยปรับสมดุลภายในให้น้องสาวแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมขึ้นนะคะ เพราะช่วยทำให้ค่า pH ของเรานะคะ สมดุลนะคะ เจ้าแบคทีเรียดีๆ ก็จะทำงานนะคะ ก็จะทำให้กลิ่นที่ไม่ดีนะคะ หรือแบคทีเรียที่ไม่ดีหายไปนั่นเอง